ไฮไฮ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปที่สองนี้ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมหนึ่งนะครับ จากหัวข้อแรกเราได้รู้จักประพจน์ไปแล้วเนาะ ทีนี้ประพจน์คืออะไรทวนความรู้หน่อยสิ ประพจน์ก็คือประโยคที่เป็นประโยคบอกเล่าหรือไม่ก็ปฏิเสธใช่ไหมลูก ที่เราสามารถระบุค่าความจริงได้ โดยเพียงว่าจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น โอเคไหมครับถ้าเกิดว่าเราลังเลว่ามันจริงหรือเท็จก็จะไม่ใช่ประพจน์โอเคไหมครับ โดยส่วนใหญ่แล้วครูก็บอกไปด้วยว่าการที่ข้อความส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นประพจน์ก็มักจะอยู่ในรูปของค่าความจริงที่มีการพิสูจน์มาแล้วใช่ไหมลูกว่ามันมีจริงหรือว่ามันมันไม่จริงอะไรพวกนี้หลักๆก็จะอยู่ที่คณิตศาสตร์หรือไม่ก็วิทยาศาสตร์ แต่ในแง่ของประโยคอื่นๆที่ไม่ใช่ประโยคบอกเล่าอย่างเช่นประโยคคำถามประโยคคำสั่งสำนวนสุภาษิตอันนี้ก็ไม่ใช่ประพจน์นะลูกหรือเป็นประโยคบอกเล่าแต่มีความรู้สึกมาเกี่ยวข้องก็ไม่ใช่ประพจน์เช่นกันเพราะว่าความรู้สึกแต่ละคนมันรู้สึกไม่เหมือนกันใช่ไหมลูกรวมไปถึงประโยคที่มีตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าอาจจะเป็นตัวแปร x ตัวแปร y หรือเป็นการระบุลอยๆอย่างเช่นเขาเธอโรงเรียนพวกนี้ก็ไม่ใช่ประพจน์เพราะเราไม่รู้ว่าโรงเรียนคือโรงเรียนอะไรเขาคนนั้นคือใครเธอคนนั้นใหญ่คือยายป้าคนไหนใช่ไหมลูก ทีนี้ จากประพจน์เนี่ยเราจะพบว่าถ้าเราจะมาในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเดิมตอนเราเรียนโจทย์ปัญหาใช่ไหมลูกเราก็สามารถเปลี่ยนประโยคปัญหาเออเปลี่ยนโจทย์ปัญหาให้เข้าสู่ประโยคสัญลักษณ์ได้ ประพจน์ก็เหมือนกันเราก็สามารถเปลี่ยนจากประพจน์เนี่ยให้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ได้แล้วก็จะเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ทางทางตรรกศาสตร์นั่นเองหลักๆนะครับประพจน์เนี่ยหรือข้อความเนี่ยเรามักจะให้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กเป็นตัวแทนซึ่งในบทเนี้ยในเรื่องเนี้ยเธอก็จะพบว่าอุ๊ยอันนี้ฉันกำลังเรียนคณิตศาสตร์หรือเรียนภาษาอังกฤษอยู่เนี่ยทำไมมีแต่ภาษาอังกฤษดังนั้นตรงนี้ก็ เออคนไหนไม่ถนัดเกี่ยวกับบวกเลขที่ผ่านๆมาก็ถือว่าเริ่มต้นนะลูกอืมมันมันมันไม่ยากอย่างที่คิดเพราะประพจน์ มีค่าความจริงได้กี่อย่างในลูกจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเองแค่สองอย่างใช่ไหมลูกไม่เหมือนตอนเราคิดเลขเนาะ คำตอบมีเป็นล้านเลยใช่ไหมลูกเออแต่นี้ไม่จริงก็เท็จอย่างใดอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง ทีนี้นะครับ ประพจน์มีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมถ้าประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงส่วนใหญ่เขาจะแทนด้วยตัว T ตัวใหญ่ย่อมาจาก true โอเคไหมครับแต่ถ้าเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นเท็จก็จะใช้อักษรแทนด้วยตัว F ตัวใหญ่ก็มาจาก false ในตารางนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่าประพจน์ P เรายังไม่ทราบค่าความจริงใช่ไหม P ก็จะมีโอกาสมีค่าความจริงได้สองกรณีก็คืออาจจะเป็นจริงก็ได้ เป็นเท็จก็ได้เห็นไหมครับทีนี้ในตัวเชื่อมประพจน์นี้เกี่ยวกับอะไร ถ้าเปรียบเทียบกับในภาษาไทยในภาษาไทยมันก็จะมีคำสัมทานเนาะที่ใช้เชื่อมประโยคเข้าด้วยกัน ในประพจน์เองก็จะมีตัวเชื่อมประพจน์ที่ใช้เชื่อมประพจน์เข้าด้วยกันทีเนี้ย ประพจน์แต่ละตัวมันมีค่าความจริงต่างกันใช่ไหมลูกพอมันมาถูกตัวเชื่อมประพจน์เนี่ยมันจะส่งให้ประพจน์ที่เป็นผลลัพธ์มีค่าความจริงแบบใดได้บ้างก็ขึ้นอยู่กับอีตัวเชื่อมประพจน์ ในหัวข้อนี้เราก็จะมาดูกันว่าตัวเชื่อมแต่ละแบบเนี่ยเมื่อเชื่อมประพจน์แล้วเมื่อนำประพจน์มาเชื่อมแล้วเนี่ยค่าความจริงที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นอะไรโอเคไหมครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูตัวเชื่อมประพจน์ตัวแรกกันเลยโอเคเนาะ เราจะมาดูกันที่ตัวเชื่อมตัวแรกเลยนะครับก็คือตัวเชื่อมและ ข้อตกลงของตัวเชื่อมและเนี่ยก็จะบอกว่ามีค่าความจริงเป็นจริงเพียงกรณีเดียวก็คือประพจน์ที่นำมาเชื่อมเนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงทั้งคู่เห็นไหมครับอย่างเช่นครูบอกว่าพ่อและแม่ไปทะเลก็หมายความว่าจะให้มันเป็นจริงเนี่ยพ่อต้องไปทะเลแม่ก็ต้องไปทะเลด้วยนะถ้าพ่อไปคนเดียวแต่แม่ไม่ไปเป็นเท็จเลยหรือถ้าพ่อไม่ไปแต่แม่ไปก็เป็นเท็จหรือไม่ไปทั้งคู่เลยก็เป็นเท็จโอเคไหมครับต้องไปทั้งคู่เท่านั้น ทีนี้สัญลักษณ์ของตัวเชื่อมและนะครับก็จะคล้ายๆกับ V กับหัวเนาะเวลาเราอ่านเราก็อ่านว่า P และ Q เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูในตารางค่าความจริงตรงนี้นะครับ P กับ Q นะครับเป็นประพจน์ก็ยังไม่ระบุค่าความจริงประพจน์จะเป็นค่าความจริงเป็นอะไรก็ได้ กรณีแรกนะครับจริงและจริงก็ได้ค่าความจริงเป็นจริง จริงและเท็จได้ค่าความจริงเป็นเท็จนะครับเท็จและจริงได้ค่าความจริงเป็นเท็จ เท็จและเท็จก็ได้ค่าความจริงเป็นเท็จโอเคไหมครับก็จะเห็นตรงที่เป็นตัวสีแดงนะครับว่าเป็นจริงเพียงกรณีเดียวก็คือจริงและจริงได้จริง มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับประโยคแรกบอกว่าสองเป็นจำนวนเต็มและสองเป็นจำนวนจริง ประโยคแรก สองเป็นจำนวนเต็มเป็นจริงเนาะอันนี้ชัดเจนนะครับ ต่อมาตัวเชื่อมและนะครับสองเป็นจำนวนจริงก็เป็นจริง จริงและจริงได้ค่าความจริงเป็นจริง ทีนี้มาดูสัญลักษณ์นี้นิดนึงที่เพิ่งโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของการสมมูลกัน สมมูลก็คือใช้แทนประพจน์สองตัวที่มันมีค่าความจริงเหมือนกัน เห็นไหม ถ้าเปรียบเทียบกับพวกคณิตศาสตร์หรือในสมการ มันก็เหมือนกับเครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง เห็นนะครับ จริงและจริงก็ได้ค่าความจริงเป็นจริง ตัวอย่างถัดมาสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่และสามลบด้วยหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ประโยคแรกสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่อ่ะเอาสามนี่ใจนะ ชุบมันนี้สามบวกหนึ่งเป็นสี่ เป็นจริง และ สามลบด้วยหนึ่ง สามลบไว้ในใจ ชุบขึ้นมาหนึ่งนิ้วสามลบหนึ่งเหลือ สองแต่อีนี่เป็นหนึ่งอ่ะ y เป็นเท็จ จริงและเท็จได้ เท็จเห็นไหมครับ ถึงแม้ว่าตัวหน้าจะเป็นจริงก็ตาม แต่ตัวหลังเป็นเท็จ จริงและเท็จได้เท็จ ประโยคสุดท้ายนะครับ นกแก้วมีสี่ขา และสุนัขมีปีก นกแก้วมีสี่ขา เป็นเท็จ นกบ้าอะไรจะมีสี่ขาอ่ะโอ้ และ อันนี้พูดถึงความเป็นจริงนะ สุนัขมีปีก ก็เป็นเท็จนะ อันนี้เอาตามสรีระร่างกายนะลูก เท็จและเท็จก็ได้ค่าความจริงเป็นเท็จ เห็นไหมครับ อ่า ทวนอีกครั้งหนึ่ง ตัวเชื่อมและนะครับ มีค่าความจริงเป็นกรณีเดียวก็คือจริงและจริงได้จริง ตัวเชื่อมถัดมานะครับ ก็คือตัวเชื่อมหรือ ข้อตกลงก็คือจะมีค่าความจริงเป็นเท็จเพียงกรณีเดียว ต่างกับและเนาะ เมื่อกี้และคือเป็นจริงกรณีเดียว แต่นี้เป็นเท็จเพียงกรณีเดียว คือกรณีที่ประพจน์ที่นำมาเชื่อมมีค่าความจริงเป็นเท็จทั้งคู่ จากประโยคที่ครูเคยบอกไปก่อนหน้านี้เนาะลูก พ่อและแม่ไปทะเลใช่ไหม ถ้าตรงนี้ครูใช้ว่าพ่อหรือแม่ไปทะเล การที่มันจะเป็นจริงก็คือพ่อไปทะเลคนเดียวก็ได้ แม่ไปทะเลคนเดียวก็ได้ หรือไปทั้งคู่ก็ได้ แต่ไม่ไปทั้งคู่ไม่ได้ โอเคไหมครับ สัญลักษณ์ของตัวเชื่อมหรือนะครับ นี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัว V เห็นไหมครับ เราจะอ่านว่า P หรือ Q มาดูในตารางกันต่อนะครับ อันแรกจริงหรือจริงก็จะได้ค่าความจริงเป็นจริง จริงหรือเท็จก็ได้ค่าความจริงเป็นจริง เท็จหรือจริงก็ได้ค่าความจริงเป็นจริง แต่เท็จหรือเท็จได้ค่าความจริงเป็นเท็จ โอเคนะครับ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติม เช่น สอง เป็นจำนวนคู่ หรือ สาม เป็นจำนวนคี่ สอง เป็นจำนวนคู่ก็มีค่าความจริงเป็นจริง โอเคไหมครับ อันนี้ทุกคนรู้เนาะ สอง หารด้วย สอง ลงตัว ตัวเชื่อมหรือนะครับ สาม เป็นจำนวนคี่ก็มีค่าความจริงเป็น จริง จริง หรือจริง ได้ค่าความจริงเป็น จริง ประโยคถัดมานะครับ เดือนมกราคมมี สามสิบเอ็ด วัน เป็นจริงเนาะ ไม่เชื่อหล่อนไปดูในปฏิทินสิ หรือเดือนกุมภาพันธ์มี สามสิบ วัน ประโยคแรกเป็นจริงนะครับ หรือกุมภาพันธ์ ฉันเปิดปฏิทินแต่ละปีก็มี ยี่สิบแปดก็ ยี่สิบเก้า วันนะ ไม่มีปีไหนมี สามสิบ วันเลยอ่ะ ก็เป็นเท็จนะครับ จริงหรือเท็จได้ค่าความจริงเป็นจริงอยู่ดี โอเคนะครับ ตรงนี้ ประโยคสุดท้าย สี่ บวกกับ เจ็ด เท่ากับ สิบ หรือ ห้า ลบด้วย สอง เท่ากับ หนึ่ง ประโยคแรกมีค่าความจริงไปแล้ว อ่ะ เอา เจ็ด ไว้ในใจ ชูขึ้นมา สี่ นิ้ว เจ็ด แล้วอะไร แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เฮ้ย หล่อน หล่อนมั่ว ได้ สิบเอ็ด อ่ะ เออ เป็นเท็จ ตัวเชื่อมหรือนะครับ ห้า ลบด้วย สอง อ่ะ ห้า ไว้ในใจเหมือนเดิม ชูมา สอง นิ้ว ห้า แล้วเหลืออะไร สี่ สาม แต่นี่เป็นอะไร หนึ่ง เป็นเท็จ เท็จหรือเท็จก็ได้ค่าความจริง เป็นเท็จ เห็นไหมครับ สรุปอีกครั้งหนึ่ง หรือจะมีค่าความจริงเป็นเท็จเพียงกรณีเดียวก็คือ เท็จหรือเท็จได้เท็จ ไปกันต่อเลยนะครับ ต่อมานะครับ ตัวเชื่อมถ้าแล้ว ถ้าจุดจุดจุดแล้ว ปกติตัวเชื่อมแล้วเนี่ยจะตัวเชื่อมถ้าแล้วเนี่ยจะใช้เชื่อมสิ่งที่เป็นเหตุแล้วก็เป็นผลกัน โดยประโยคหน้าก็คือเป็นเหตุ ประโยคหลังก็คือผลที่เกิดตามมา เห็นนะครับ ถ้าแล้วเนี่ยจะมีค่าความจริงเป็นเท็จเพียงกรณีเดียวก็คือถ้าประพจน์หน้าเป็นจริง แต่ประพจน์หลังเป็นเท็จ คล้ายๆกับหรือเลยใช่ไหมลูก ก็คือมีกรณีที่เป็นเท็จเพียงกรณีเดียว โดยกรณีนี้ก็คือถ้าจริงแล้วเท็จ จะได้เท็จ ประพจน์หน้าเป็นจริง แต่ประพจน์หลังเป็นเท็จ สัญลักษณ์ของถ้าแล้วนะครับ จะเป็นเหมือนแบบเป็นลูกศรมีหัวไปทางเดียว ถ้าอ่านก็คือถ้า P แล้ว Q ดูในตารางกันต่อนะครับ ถ้าจริงแล้วจริงก็ได้จริง แต่ถ้าจริงแล้วเท็จ ได้เท็จ ถ้าเท็จแล้วจริงก็ได้จริง ถ้าเท็จแล้วเท็จก็เป็นจริงอยู่ เห็นไหมครับ ก็ถ้าถ้าอธิบายตามความเข้าใจเนาะก็เปรียบเสมือนกับถ้าเหตุมันเกิดขึ้นใช่ไหมลูกก็คือเหตุเป็นจริง ผลมันก็ควรจะเป็นจริงด้วยถูกไหมมันถึงจะเป็นจริง ดังนั้นถ้าเหตุเป็นจริงแต่ผลมันเป็นเท็จ มันก็เลยได้ค่าความจริงสุดท้ายเป็นเท็จ แต่ถ้าเหตุมันเป็นเท็จแต่แรก ผลจะเป็นยังไงก็ช่าง ก็เป็นจริงอยู่ดี โอเคไหมครับตรงนี้ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม ถ้าศูนย์เป็นจำนวนเต็มแล้วศูนย์เป็นจำนวนจริง ศูนย์เป็นจำนวนเต็มไหม เป็นซี่เต็มศูนย์ไง อ่ะ ถ้า ถ้าแล้วนะครับ ศูนย์เป็นจำนวนจริง มีค่าความจริงเป็นอะไรลูก เป็นจริงเนาะ พอเมื่อกี้บอกอยู่เป็นจำนวนเต็ม ถ้าจริงแล้วจริงก็ได้จริง ประโยคถัดมานะครับ ถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก แล้วดวงอาทิตย์ตกทางทิศใต้ อ่า ประโยคแรกนะครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก เป็นเท็จ ไปท่าแล้วนะครับ ดวงอาทิตย์ตกทางทิศตทิศใต้ เป็นเท็จเหมือนกัน เท็จแล้วเท็จได้จริง อย่าสับสนนะ ประโยคสุดท้ายนะครับ ถ้าเจ็ดบวกสามมากกว่าห้าแล้วเจ็ดลบด้วยห้ามากกว่าสามอ่า ประโยคแรกเลยเจ็ดบวกสาม เจ็ดบวกสามเท่าไหร่อ่ะเจ็ดไปในใจช่วยมาสามนิ้วเจ็ดแล้วลูกแปดเก้าสิบมากกว่าห้าเนาะ เป็นจริง เจ็ดลบด้วยห้ามากกว่าสามอ่ะ เอาเจ็ดไว้ในใจเหมือนเดิม ชูขึ้นมาห้านิ้ว เจ็ดแล้วเหลืออะไรเราหกห้าสี่สามสอง สองมากกว่าสามไหมไม่ เป็นเท็จ ถ้าจริงแล้วเท็จนี่ไง ได้เท็จ โอเคไหมครับ สรุปค่าความจริงของถ้าแล้วอีกครั้งหนึ่ง ถ้าแล้วจะเป็นเท็จเพียงกรณีเดียวก็คือ ถ้าจริงแล้วเท็จจะได้เท็จ กรณีที่เหลือก็จะเป็นจริงหมดเลย โอเคนะครับตัวเชื่อมถัดมานะครับ ก็คือตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อ ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะครับ จะมีค่าความจริงเป็นจริงก็คือประพจน์ที่นำมาเชื่อมเนี่ย มีค่าความจริงเหมือนกัน หรือมีค่าความจริงตรงกัน และเป็นเท็จเมื่อมีค่าความจริงตรงกันข้าม สัญลักษณ์ของตัวเชื่อมประพจน์ก็ต่อเมื่อนะครับ จะคล้ายๆกับถ้าแล้ว เพียงแต่ว่าอีนังนี้มันมีลูกศรสองหัว โอเคป่ะแต่ถ้าแล้วจะมีแค่ลูกศรด้านเดียว โอเคนะครับ อันนี้เราก็จะอ่านว่า P ก็ต่อเมื่อ Q มาดูในตารางกันเหมือนเดิมนะครับ จริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริง เห็นไหมลูก ค่าความจริงเหมือนกันเป็นจริงทั้งคู่ จริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จ เพราะค่าความจริงมันตรงกันข้ามไง ถัดมาเท็จก็ต่อเมื่อจริง ได้เท็จ ค่าความจริงตรงกันข้ามเหมือนกัน สุดท้ายเท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริง เห็นไหม ค่าความจริงเป็นเท็จทั้งคู่ โอเคไหมครับ ตรงนี้ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ สองบวกสามเท่ากับห้า ก็ต่อเมื่อห้าลบด้วยสองเท่ากับสาม ประโยคหน้านะครับ สองบวกด้วยสามเท่ากับห้าก็เป็นจริง ต่อมาสัญลักษณ์ก็ต่อเมื่อนะครับ ห้าลบด้วยสองเท่ากับสาม เป็นไงลูก ก็ได้สาม จริงก็ต่อเมื่อจริงก็ได้จริง ประโยคถัดมานะครับ สิบเอ็ด หารด้วยสามลงตัว ก็ต่อเมื่อ สิบเอ็ด เป็นจำนวนคี่ สิบเอ็ด หารด้วยสามลงตัวนะครับ ลงตัวไหมลูก ไม่ลงตัวนะจ๊ะ มันเหลือเศษอ่ะ ดังนั้นประโยคแรกก็จะเป็นเท็จ ประโยคหน้าเป็นเท็จนะลูก ก็ต่อเมื่อ สิบเอ็ด เป็นจำนวนคี่ เป็นไหม เป็น เท็จก็ต่อเมื่อจริง ก็จะได้ค่าความจริงเป็นเท็จ เออ จริงๆเท็จต้องอ่านอ่านออกเสียงดีๆนะลูก ทอทหารนะลูก ไม่ใช่ยอยักษ์ โอเคปะ ประโยคถัดมานะลูก โลกเป็นดาวฤกษ์ก็ต่อเมื่อดาวพุธเป็นดาวฤกษ์ โลกเป็นดาวฤกษ์ไหม ไม่ใช่แบบคบกันเราเลิกนะลูก อันนี้คือดาวฤกษ์ โอเคปะ ก็เป็นเท็จนะลูก เออ โลกเป็นดาวเคราะห์นะ ไม่ใช่ดาวฤกษ์ ก็ต่อเมื่อดาวพุธเป็นดาวฤกษ์ เป็นไหมลูก ไม่เป็น อ่ะ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จก็มีค่าความจริงเป็นจริง เห็นไหมลูก ถึงแม้ว่าจะเป็นเท็จทั้งคู่ แต่เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อก็จะกลับมาเป็นจริง อ่า สรุปอีกครั้งหนึ่งนะลูก ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อจะมีค่าความจริงเมื่ออะไร เมื่อตัวที่มันนำมาเชื่อมเนี่ย มีค่าความจริงตรงกัน เป็นจริงเหมือนกันทั้งคู่ หรือเป็นเท็จเหมือนกันทั้งคู่ ก็จะได้ค่าความจริงเป็นจริง สำหรับคำว่าก็ต่อเมื่อเนี่ยจะเจอบ่อยนะ ในทฤษฎีบทในคณิตศาสตร์ ก็ ก็อยากให้ทำความเข้าใจแล้วก็จำตรงนี้ให้ได้นะครับ จำข้อตกลงของเขาให้ได้ ถัดมานะครับ อันนี้มันจะไม่ใช่ตัวเชื่อมของประพจน์ซะทีเดียว แต่มันเป็นนิเสธของประพจน์ นิเสธคืออะไร มันก็คล้ายๆกับเหมือนเป็นประโยคปฏิเสธ นิเสธของประพจน์เขาก็บอกไว้ว่า คือประพจน์ที่มีค่าความจริงตรงกันข้ามกับประพจน์เดิม สัญลักษณ์ของนิเสธนะครับ จะเป็นเหมือนเป็นยืดๆเห็นไหมพูดนั่นแหละ เดิมถ้ามีค่าความจริงเป็นจริงเนี่ย P เดิมเป็นจริง พอใส่นิเสธเข้าไปกลายเป็นเท็จ ถ้าเดิม P เป็นเท็จ ใส่นิเสธเข้าไปก็กลับมาเป็นจริง ตัวอย่างนะครับ เช่นครูบอกว่าหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน นิเสธของมันก็คือหนึ่งสัปดาห์ไม่ได้มีเจ็ดวัน เจ็ดมากกว่าสามนิเสธของเขาก็คือเจ็ดน้อยกว่าเท่ากับสามตรงนี้ระวังไว้ด้วยนะลูกเห็นไหมตอนแรกเจ็ดมากกว่าสามแต่ในนิเสธจะกลายเป็นน้อยกว่าเท่ากับโอเคนะครับตรงนี้น่าจะเจอบ่อย สี่บวกสามเท่ากับแปดนิเสธก็คือสี่บวกสามไม่เท่ากับแปด นักเรียนจะเห็นว่าไอ้นิเสธเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับคำในภาษาไทยก็เหมือนกับเติมคำว่าไม่เข้าไปใช่ไหมลูกเออถ้าเป็นเหมือนกับภาษาอังกฤษก็เหมือนกับเติม not เข้าไปโอเคไหมครับอันนี้ก็จะเป็นนิเสธของประพจน์ทำให้ค่าความจริงมันกลับเป็นตรงกันข้าม เพราะว่าประพจน์มีค่าความจริงได้กี่แบบลูก สองแบบใช่ไหมไม่จริงหรือไม่ก็เท็จ อย่างใดอย่างหนึ่งเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมประพจน์ที่เราจะได้เรียนกันในเรื่องตรรกศาสตร์เห็นไหมครับ อยากให้จำให้ได้ ย้ำเลยนะเพราะว่าถ้าตัวเชื่อมประพจน์นี้เธอไม่ได้ที่เหลือไม่ต้องพูดถึงเลยจ้าหัวข้อถัดจากนี้พังพินาศหมดเลยดังนั้นก็ต้อง จำ จำข้อตกลงของตัวเชื่อมแต่ละตัวให้ได้ว่าผลการเชื่อมด้วยตัวเชื่อมนั้นน่ะมันให้ค่าความจริงออกมาเป็นอะไรอย่างย้ำเลยถ้าจำไม่ได้เนื้อหาหลังจากนี้จบเลิกปิด ไม่ได้ไปต่อค่ะ หนูไม่ได้ไปต่อค่ะหนูจบแค่นี้ค่ะกับเรื่องนี้ ดังนั้นก็อยากให้ย้ำด้วยนะลูกโอเคไหมครับสำหรับตัวเชื่อมประพจน์แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นการพูดถึงการหาค่าความจริงของประพจน์เห็นไหมครับก็จะมีความซับซ้อนตรงนี้ตรงนี้ตัวเชื่อมมันมาทีละตัวถูกไหมลูกแต่เดี๋ยวมันอาจจะมีมามากกว่าหนึ่งตัวโอเคไหมครับตรงนี้ก็ดังนั้นตรงนี้เราต้องแม่นในหัวข้อตรงนี้ไว้ก่อนโอเคไหมครับ สำหรับคลิปตรงนี้ก็ขอจบเท่านี้ก็ บาย